สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเคทุกคนมาวันนี้วันเสาร์ครับก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายนะใครอยาก ฟังกิจกรรมข้ามไปข้างหลังเลยข้ามไป skip ไปหลังๆเลยนะครับอันนี้มาเน้นคุยดราม่าก่อน คือทุกคนผมรู้สึกว่าช่องเราตอนนี้ช่องพวกเรานะเริ่มมีชื่อเสียงแล้วนะถามว่าทำไมตัววัดอะไรวะพี่รู้ได้ไงว่าพี่มีชื่อเสียง มันเริ่มมีคนมาดราม่ากับเราทุกคนผมว่า อะไรขนาดนั้นนะครับโอเคก็คือมันเหมือนมีคอมเมนต์อะไรเงี้ยแล้วผมไปตอบเมนต์แล้วก็มีคนหลายๆคนอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจเจตนารมณ์ที่ผมจะสื่อนะโอเคอ่ะก็ขอมาชี้แจงตรงนี้แล้วกันแล้วก็ส่วนจะใครจะไปพิมพ์อะไรต่อก็แล้วแต่แต่ว่าผมก็จบตั้งแต่ประมาณ 2-3 เมนต์แรกแล้วนะโอเคปะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเปิดทุกคนความซวยคือเมื่อกี้ผมอัดทุกอย่างเรียบร้อยนะแต่ลืมกดอัด แพมแบบพูดทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วชี้แจงไปเรียบร้อยอ่ะช่างมันมาอีกรอบนึงรอบ2นะครับมันก็คือมันมีคนมาเม้นแหละครับในคลิปตัวสุ่ม Ultimate 15 คูปองนะโอเคเดี๋ยวผมจะชี้แจงในส่วนที่แบบคนที่อ่านจะอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็ในมุมมองทัศนคติในมุมมองผมในการทำ YouTube แล้วกันนะครับนี่เขาก็บอกประมาณว่า เขาดูไอ้คลิปสุ่ม15คูกล่อง15จบแล้วแล้วก็ เขาบอกว่าคลิปมันยืดเยื้อเกินไปครับคลิปนี้ก็เหมือนกันพูดเยอะมากๆคือไอ้คลิปชิ้นส่วนสกินพูดเยอะเกินไปแต่รายละเอียดมันเยอะนะโอเคอยากให้ลอง jump cut ครับคำพูดฟุ่มเฟือยออกหรือว่าเสียงเจ็บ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 ที่พี่ชอบทำผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าเสียงผมว่า เงี่ยวอ่ะไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปรีวิว <laughs> โอเคครับ คิดนานยืดเยื้อมากๆแต่คลิปดีแล้วนะครับคอนเทนต์เหลือแต่น้ำ ออกอะไรอย่างเงี้ยครับหรือทำ time skip โอเคแต่แล้วผมก็ตอบเขาไปครับอันนี้ก็ตอบปกตินะแบบมีคนมาแนะนำเราก็โอเคครับ ขอบคุณที่แนะนำครับผมก็บอกว่าผมก็เมาส์มอยไปเรื่อยครับผมลองหาช่องที่ถูกจริตดูที่อยากเสพเลยครับไม่สะดวกฟังตรงไหนก็กด skip นึกออกไหมผมก็ไม่ได้สามารถทำคลิปไม่มีคอนเทนต์ที่คุณอยากได้ 100% ทุกคนนึกออกป่ะ ก็แนะนำเขาไปอย่างนี้ เขาบอกว่าผมดูเกือบ ดูทุกคลิปของพี่เลยครับแต่บางทีแอบข้ามเหมือนกัน ถึงจะถึงตอนไหนว่าอะไรอย่างนี้นะผมก็ไม่ได้อะไรครับแล้วก็ไอเมนต์เนี่ยอาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดแต่เดี๋ยวผมบอกใน feeling ที่ผมพิมพ์แล้วกันนะผมเลยบอกว่าแนะนำลองไปเปิดช่องเลยครับ น้องถ้าน้องทำถึงเนี่ยคนดูจะเยอะเลย แล้วก็ผมจะยินดีมากๆพี่จะยินดีมากๆแล้วก็ผมก็บอกรายได้ว่ารายได้อะ เกือบเดือนละเกือบหมื่นเลยครับแล้วผมอ่ะจะได้ไปคอนเทนต์ที่ผมสนใจอย่างอื่นต่อนึกออกไหมจะได้แบบเรื่องถ้าคนมันมีคนทำถึงกว่าผมเรื่องกิจกรรม ROV เนี่ยผมก็จะได้ไปทำคอนเทนต์อื่นเพราะว่าผมชีวิตก็มีความสนใจเรื่องอื่นเหมือนกันครับคือจริงๆผมมาทำ YouTube เนี่ยผมมาทำด้วยการเล่น ROV นึกออกไหมเหมือนพยายามจะสอนเล่นเหมือนดอยเซอร์กิจไงงอกแงกอะไรตามนั้นแต่ว่า ทุกคนผลักมาทางกิจกรรมหมดเลยเพราะว่าผมเป็นแบบสายสุ่มสกินอยู่แล้วไงแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มันมี value เว้ยคือเหมือนกับว่าถ้าผมทำให้คนประหยัดหรือเห็นได้ว่าไอ้กิจกรรมนี้มันไม่คุ้มสมมุติว่าจะแทนที่จะเสียตังค์สัก500ผมเสียไปให้ก่อนเลย500แล้วก็บอกว่ามันไม่ดีคุณจะถ้าประหยัดดึงแขนไว้ได้สัก10คน value มันคือ 5,000 นึกออกไหมหรือว่ากิจกรรมไหนมันคุ้มก็บอกได้อีกสัก30คนว่ามันคุ้มแล้วเล่นยังไงอะไรเงี้ย อันนี้คือ value ที่แท้จริงผมไม่ได้สนใจยอดวิวยอด Subscribe คือยอดวิวยอด Subscribe ทำให้คนรับรู้มากขึ้นไม่ได้ทำให้ผมรวยขึ้นแต่อย่างใดนึกออกไหมคือไม่ได้ทำเอารวยแล้วก็ไม่ได้ทำเอาดังแล้วก็พูดไม่ได้เอาหล่อด้วยอันนี้คือพูดแบบแฟกต์จริงๆแบบจุดประสงค์หลักที่มาทำเรื่องกิจกรรมนี้จริงๆนะครับผมอ่ะ ไป ผมก็บอกว่าไปทำฮะแบบเหมือนประมาณว่าให้ไปทำช่อง YouTube เองเลยถ้าคุณทำถึงเนี่ยจะได้รายได้ประมาณผมนะโอเคเขาบอกว่าเคยทำแล้วครับช่องบินไปแล้วตอนนี้เลยหันมาเป็นผู้เสพคอนเทนต์อย่างเดียวผมก็โอเคแต่ถ้าเป็นผมนะช่องบินผมก็ทำใหม่ครับเพราะว่าถ้าเราอยากทำอะไรแล้วมันมีแค่อุปสรรคเราก็แค่เริ่มใหม่เริ่มใหม่อ้อมไปทางนั้นทางนี้เริ่มใหม่ไม่ได้มันไม่มีอะไรหยุดผมได้ถ้าผมแบบอยากทำอ่ะนะครับนี่แล้วก็คนนี้เริ่มแบบเขี่ยดราม่านิดนึงทำไมต้องประชดครับในเมื่อคนสนับสนุนควรจะพิมพ์ตอบดีกว่านี้นะครับบอกว่าเป็นสไตล์อะไรก็ว่าไปอ่ะโอเคก็ผมก็เข้าใจได้เพราะว่าไอ้ที่พิมพ์นั้นถ้าแบบอ่านแบบไม่ได้เข้าใจ feeling ก็อาจจะมองว่าผมประชดแต่ผมพูดเรื่องจริงนึกออกไหมผมแบบเข้าสื่อสารอย่างนั้นจริงๆ ผมก็ ผมไม่ได้ประชดครับอันนี้ความรู้สึกจริงๆถ้ามีใครรีวิวละเอียดละเอียดเข้าใจง่ายเนี่ยผมจะยินดีมากแล้วก็จะออกจากตลาดนี้แล้วครับ เพราะว่าความสนใจอย่างอื่นผมก็มีเหมือนกันนึกออกไหมช่วงนี้แบบบ้าโป๊กเกอร์อย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบบ present เรื่องโป๊กเกอร์แต่ว่าด้วยความแบบยังติดปัญหานิดหน่อยนะครับ นี่แล้วเขาก็แบบว่ามาน้องเขาก็มาดราม่าต่อพี่พูดมาไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ครับผมเป็นคนดูช่องพี่เหมือนพี่ประชดไล่ผมไปทำช่องเองเลยทั้งๆที่ผมเห็นว่าต้องปรับปรุงส่วนไหน อาจจะรับไปพิจารณาหรือไม่ก็แล้วแต่พี่เลยพี่มาคอมเมนต์ความรู้สึกผมไม่ค่อยดีเลยครับคือกูรับตั้งแต่แบบเม้น reply แรกแล้วแบบขอบคุณที่แนะนำครับ แต่ว่าจะปรับไม่ปรับก็เรื่องของกูครับแต่ว่ารับไปแล้วครับนะครับ นี่ แล้วก็มีคนแบบปั่นสายรถทัวร์สายปั่นนะผมดังแล้วผมมี ยอดเติมเยอะแล้วทำไมต้องตามคุณ ผมจะทำอะไรก็เรื่องของผมเด้ ผมอยากทำคลิปตอนไหนก็เรื่องของผมคุณทำได้ปะ ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องมาพูดเลยนะ ก็ <laughs> โอเคก็คือประมาณว่า อันนี้ผมไม่ได้มีอะไรชี้แจงแล้วกันแต่ว่าแบบอาจจะอยากจะอธิบายเรื่องแบบเฮ้ยช่วงนี้ทำไมทำคลิปไม่เร็วอะไรเงี้ยคือมันก็มีภารกิจนะช่วงนั้นก็แบบมี passion ด้วยมี passion บวกกับ พอมีเวลาว่างแล้วก็อยากให้คนรู้จักเราเร็วเราก็ต้องหาจุดขายถูกไหมครับ ก็ต้องทำคลิปเร็วเพื่อแบบเห็นไหมทุกคนก็รู้ว่าแต่ก่อนนะช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแต่ตอนนี้มันเร็วไม่ไหวเพราะว่าลูกเปิดเทอมนะมีภารกิจนู่นนี่มีร้านเติมเกมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเดือดแล้ว ก็ แล้วก็ร้านเติมเกมเนี่ยครับคือถ้าคุณเปิดแล้วคุณทำไม่ดีลูกค้าก็ซื้อทีเดียวครับ ถ้าลูกค้ามา ขายของอะไรก็แล้วแต่ถ้าซื้อซ้ำแปลว่าบริการคุณดีหรือสินค้าคุณดีหรือว่า2อย่างอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันยอดเติมเยอะยอดเติมน้อยก็ต้องค่อยๆปั้นครับ นะ โอเคแล้วก็นี่คนก็จะแบบว่าเป็นอัยการนิดนึงมาชี้นำนิดหน่อย ผมดูคอมเมนต์ของคุณของน้องคนนั้นละเป็นการติเพื่อก่อครับ แล้วก็เป็นการที่คอมเมนต์จากคนติดตามจริงๆแล้วก็ไม่ได้พูดเสียหายอะไรเลยแล้วก็ยังเอามาปรับใช้ได้ถ้าผมมีช่องแล้วมีคนมาแนะนำแบบนี้รักตายเลยผมก็ชอบครับคำแนะนำผมก็ชอบนะ ส่วนจะไม่ปรับใช้ก็แล้วแต่ปล่อยผ่านก็ได้ครับแต่ตอบแบบนี้ไม่น่ารักไม่รักษาน้ำใจก็เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะว่าตอนพิมพ์จริงๆ feeling ที่ผมรู้สึกไงนะความรู้สึกผม นี่เขาก็บอกว่า แล้วก็มีคนก็แบบมาอวยว่าช่องนี้แจ่มจรัสช่างมัน เข้าใจเลยครับว่าลงทุนทำคลิปบอกรายละเอียดเทคนิคดีมาก แต่ผม อย่างที่ผมพิมพ์บอกคือไม่ชอบไอ้ความเยินเย้ออะไรนะ ก็ไม่เป็นไรคือผมอะจบผมรู้สึกจบ complete ทางความรู้สึกตั้งแต่ผมได้พิมพ์ว่า แนะนำไปเปิดช่องเองเลยอันนี้คือพูดจริงๆอันเนี้ยคือความรู้สึกกับเม้นต์นี่ของผมนะก็ ถึงแค่นี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้อะไรต่อแล้วก็ตอนนี้คือผมก็คิดวิธีแก้ใหม่แล้ววิธีแบบว่าไม่ต้องดราม่าครับผมก็ไม่ต้องตอบครับ ก็คือจะไม่ตอบอะไรเลยนะ จะแบบแค่กดไลค์อย่างเดียวครับตอบเฉพาะอะไรที่เป็นคำถามที่แบบตอบสั้นๆง่ายๆนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพิมพ์ไปเป็นแนวแบบเนี่ยแนวแบบอธิบายความรู้สึกเดี๋ยวไม่เคลียร์กันอีกนะแล้วเดี๋ยวแบบมีอะไรก็เรามาพูดแบบเห็นหน้าเห็นตาจะได้เข้าใจ feeling กันดีกว่านะครับผม โอเคมากิจกรรมวันนี้ <laughs> เมื่อกี้ก็รีวิวไป2อันครับเดี๋ยวขอรีเกมแป๊บนึงกิจกรรมแรกนะครับ Mid Year Sale สัปดาห์ที่2นะโอเคสกินเซตนี้ครับ399แต่ว่าไม่ใช่อ่ะ Florentino คุณขาย699นะแล้วก็มีฮีโร่ราคาพิเศษ69ฮีโร่นี่ก็ใครรีบก็ซื้อครับไม่รีบก็ข้ามนะครับผมถ้าซื้อก็ร้าน Gor Or For รอบริการอยู่นะจ๊ะ อันต่อไปครับวงแหวนเมดซัพพอร์ตนะครับ20แต่ว่าการันตี1สกินทุกๆ200เมื่อกี้สุ่มไปแล้ว2สกินด้วยไม่อยากจะบอกนะครับผมมา ยังดีที่ไอ้คัมภีร์เหลือแล้วก็ยังมีสกินที่ไม่ได้ครับเมื่อกี้อันนี้คือ เริ่มต้นเนี่ยใช้แค่4คัมภีร์แดงแต่ว่าตีไปเลยครับ skin ละ40คัมภีร์แดงนะ ก็40คัมภีร์แดงราคาเต็มก็200คูปองนะครับแล้วแต่ว่าผมหาคูปองได้ตอนที่แบบซื้อสะสมนู่นนี่นี่นั่นจากกิจกรรมนู่นนี่นะครับก็จะได้ต้นทุนที่ถูกหน่อยนะโอเคแล้วก็กดไปเลยครับ10ครั้งแล้วเดี๋ยวเราจะได้เป็นกล่องสุ่มนะครับ เมื่อกี้ผมกดไป2รอบแล้วลืมกดอัดความแก่นะ โอเค นี่แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไปเปิดเลยครับ คราวนี้มันเหลืออีกแค่อันเดียวแล้วดิมันคือลอริออนผมครับตอนแรกผมเปิดได้ตัวองเมลจิแล้วกับ ตัวลอริออนนี้แล้วนะครับไอวารี่แล้ว อีโบนี่ไปรอบนี้ก็คืออีโบนี่ไปตึงๆอยู่ๆก็เอา3 skin เพราะว่าความแก่ของตัวเองชัดๆนะครับมาเปิดเลยครับกิจกรรมนี้มันสั้นๆทุกคนมันไม่ได้มีอะไรจริงๆนะ cutscene เลย cutscene เลยเดี๋ยวคลิปยืดเยื้อนะครับผม ปาเข้าไประเบิดบัมโอ้โห เก๊กหล่อหนึ่งที นะครับผมจุ๊บจุ๊บ แล้วก็ นิดเดียว ตอนอันนี้ครับก็จะมาแบบประเมินราคานะ399สำหรับ อันนี้ก็ เอาจริงๆถ้าเป็น ID ผมรู้สึกว่าแพงไปครับเพราะว่าไอตัวเฮเลนอันเนี้ยมันจะชอบมาในกล่อง199นึกออกปะทุกคน เราค่อยไปสอยตอนนั้นแล้วเผลอๆอ่ะบางทีอ่ะไอฟอร์เรนอาจจะหลุดมาในกล่อง199ก็ได้แต่ว่าเป็นกล่องสุ่ม skin ที่แบบมี skin เยอะๆไง คนที่แบบมี skin เยอะเท่านั้นที่จะได้เปรียบอ่ะเพราะว่าอย่างเยน่าเวฟเนี่ยเคยหลุดมาในกล่องนั้นนะผมเคยแบบว่าคิดว่าจะซื้อดองไว้แล้วก็แบบไม่เปิดแล้วเก็บ skin รอบๆให้หมดแล้วค่อยเปิดเอาเวฟเยน่านะแต่ก็ขี้เกียจทำครับช่างมัน เพราะเรามีหลาย ID แล้วไง ขี้เกียจจดขี้เกียจจำเลยนะครับโอเคหมดทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For วันนี้รวดเร็วเวอร์แต่ดราม่ายาวเวอร์นะโอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้